อาหารอีสานไทยบ้านชั้นสูง สวัสดีค่ะ อาทิตย์นี้กล้วยมีร้านอาหารเปิดใหม่มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันร้านนี้เป็นร้านเปิดใหม่อยู่ในซอยโรงพยาบาลเทศบาลอุดรธานี ใครที่ชอบกินอาหารตำๆยำๆแซ่บๆอาหารอีสานไทยบ้านและที่สำคัญใส่สมุนไพรยิ้มหวานอีกด้วย วันนี้เรื่องกินเรื่องกล้วยให้กล้วยพามาที่ zab udon ทู smile ค่ะ
ถึงอาหารอีสานจะเผ็ดแต่ก็ยังยิ้มหวานต้องมาทานที่ zab udon ทู smile แต่ถ้าอยากไปดำน้ำและเที่ยวอย่างมีสไตล์เนี่ยต้องมาเรียนดำน้ำก่อนที่โรงเรียนสอนดำน้ำอุดรสกูบ้า at โรงแรมประจักษ์ตาดีไซน์โฮเทลนะครับ
ที่ zab udon นะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงเลยค่ะ ใครที่มาในช่วงกลางวันนะคะ ก็สามารถนั่งตากแอร์เย็นๆ สบายๆ ในห้องแอร์ได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครมาช่วงเย็นหรือช่วงค่ำนะคะ กล้วยแนะนำโซน outdoor ตรงนี้เลยค่ะ บอกก่อนเลยว่าตรงนี้เนี่ยพอเปิดไฟตอนกลางคืนแล้วเนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ มาถึงแนะนำเมนูต้มๆสไตล์อีสานไทยบ้านกันก่อนเลยกับเมนูแรกต้มไก่บ้านคึกคัก
ต้มไก่บ้านเนี่ยพันไก่บ้านนะไม่ได้หมายถึงเอาไก่ที่บ้านมาต้ม ส่วนรสชาติน้ำซุปก็จะออกส้มๆเออส้มที่แปลว่าเปรี้ยวน่ะ แล้วก็เสริมด้วยผักใบเขียวที่เป็นผักพื้นบ้านรวมถึงสมุนไพรยิ้มหวานอีกด้วย
หืมกินแล้วคึกคักเลยหืม น้ำต้มยำเขานะคะ รสชาติจัดจ้านมากค่ะแต่รสนะจะกลมกลมละมุนละมุนด้วยสมุนไพรค่ะ และอีกหนึ่งเมนูเลย แกงเห็ดสามอย่างใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดงอาหารอีสานไทยบ้านชั้นสูง
สูงแค่ไหนลองคิดดูแล้วกันกว่าจะเก็บไข่มดแดงได้แต่ละลังเนี่ยแงนสอยกันจนปวดคอแต่ตอนนี้ถ้าอยากกินก็ไม่ต้องรอสอยแล้วมากินที่ร้านแซ่บทูสมายได้เลย
รสชาติน้ำแกง แตกต่างกับตัวต้มยำเมื่อกี้เลยนะคะ เพราะว่าตัวต้มยำเมื่อกี้เขาจะเน้นเปรี้ยวนะ แต่ตัวเนี้ยจะหอมสมุนไพรชัดเจนกว่า แล้วก็ไม่ได้เปรี้ยวเท่ากับตัวต้มยำค่ะ หืมแล้วยิ่งมีไข่มดแดงด้วยนะ หืม แซ่บ เมนูนี้เลยกับเมนูอีสานไทยบ้านแท้ๆหม้อปลาร้า เมนูนี้มีให้เลือกทั้งปลาดุกและปลาช่อน แต่วันนี้ที่กล้วยเลือกมานะคะ เป็นปลาดุกค่ะ แล้วเขาก็จะเสิร์ฟพร้อมกับชุดผักแล้วก็ขนมจีนด้วย หืม ของข้าวเหนียวด่วนเลยค่ะพี่บูม เมนูทานเล่นระหว่างนั่งรอเมนูอื่นๆเนี่ยกล้วยแนะนำจานนี้เลยค่ะยำบันเทิงกัญชากรอบ ฝั่งนี้เป็นยำผักบุ้งกรอบค่ะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ เป็นยำมะม่วงกุ้งสดค่ะ แต่ถ้าใครอยากยิ้มหวานเนี่ยก็เชิญฝั่งนี้เลยค่ะ กับยำใบกัญชากรอบ เมนูที่ผ่านมาเนี่ยชิมกันไปแล้วค่ะ กับเมนูแกงๆที่ใส่ใบสมุนไพรตัวนี้ แต่ตอนนี้เรามาชิมแบบทอดกรอบเต็มๆกันบ้างค่ะ จิ้มน้ำยำจิ้มน้ำยำจิ้มน้ำยำก่อนนี่ค่ะ อืมนี่จิ้มได้เพลินๆเลยนะคะ กินเผ็ดๆแซ่บๆมาหลายเมนูเนี่ยมาแก้เผ็ดกันด้วยเครื่องดื่มของทางร้านค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแดงมะนาวโซดาหรือฟ้าบลูฮาวายแม้แต่น้ำอัญชันเขาก็มีนะครับ
อืม แก้เผ็ดได้ดีสดชื่นด้วยค่ะ และเมนูนี้เลยสุดอลังการกับเมี่ยงปลาเผายกกระด้งในชุดเสิร์ฟมาปลาเผาตัวใหญ่ๆพร้อมตำลาวแล้วก็เครื่องเคียงจะมีลวกหอยแครงไข่เยี่ยวม้าไข่ต้มแคบหมูแล้วก็มีไส้กรอกอีสานด้วยค่ะ
แอบกินไส้กรอกอีสานก่อนได้ไหม
กินเลย
ใครจะสั่งมาเป็นออเดิร์ฟทานเล่นก็ได้จะกินเป็นเมี่ยงก็ดีแต่ถ้าใครอยากอิ่มๆเนี่ยเอาข้าวเหนียวมาจิ้มหรือสั่งข้าวสวยร้อนๆมาสักจานเนี่ยก็เป็นกับข้าวได้เลย
อืม เต็มปากเลยทั้งสดทั้งอร่อยทั้งแซ่บเลยค่ะและเมนูนี้เลยไม่มีที่ไหนเหมือนแน่นอนกับกุ้งดองแซลมอนดองพันชาสไตล์เกาหลีน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม เฮ้ยไม่ไม่เหมือนรสชาติที่เคยกินมาเป็นสไตล์เกาเป็นสไตล์เกาหลีจริงๆด้วยค่ะ วิเมนูนี้โดนอะ ชอบค่ะ และเมนูนี้เลยมาหลายคนล้อมวงกินกันได้กับจิ้มจุ่มแซ่บที่กล้วยเลือกมาเป็นวันนี้จิ้มจุ่มหมูค่ะและตัวน้ำซุปนะคะก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสูตรต้มตำรับหรือสูตรซุปยิ้มแย้มค่ะ หืม น้ำซุปสูตรยิ้มแย้มนี่ อร่อยกลมกล่อมจริงค่ะ จะตำหรือจะยำที่นี่ก็พร้อมเสิร์ฟทุกวันค่ะกับตำหอยแครงและยำหมึกสายน้ำปลาร้าสูตรล่าเริง ยังไม่กินเลยก็ยัง อืม น้ำปลาร้าแซ่บนัวมากค่ะ อืม ตำก็นัวไม่แพ้กันเลยค่ะและทุกเมนูวันนี้นะคะเพื่อนๆสามารถเลือกได้ค่ะว่าจะรับประทานแบบสูตรต้มตำรับหรือว่าสูตรยิ้มแย้มของทางร้านค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะมารีวิวกันให้ดูแล้วว่าอาหารที่ Zab Udon ทู Smile เนี่ยมีแต่แนวแซ่บๆทั้งนั้นเลยค่ะใครที่อยากจะมาตามรอยกล้วยนะคะมากันได้เลยค่ะร้าน Zab Udon ทู Smile อยู่ในถนนอุดรดุษฎีซอยสี่นะคะซอยที่อยู่ข้างโรงพยาบาลเทศบาลอุดรธานีติดกับร้านนมเต่าค่ะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง ห้าทุ่มและสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยในช่อง YouTube ด้วยค่ะและตอนนี้ก็มี TikTok แล้วอย่าลืมไปกด follow กันนะคะสำหรับวันนี้เรื่องกินเรื่องกล้วยให้กล้วยพามาที่ Zab Udon ทู Smile ค่ะ